ล่าสุด
อ๋อค่ะ
อันนี้คือไปไหนอะไรยังไงมาคะ
ที่โชคดีค่ะมีโอกาสได้ไปภูเก็ตไปกับครอบครัวคือเหมือนจริงๆแล้วอันเนี้ยคือ
อืม
plan ไว้ตั้งแต่แบบ คือช่วงประมาณปลายเมษาต้นพฤษภาแต่ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนั้นก็คือแบบที่เพิ่งแบบเริ่มระบาดรอบใหม่อะไรเงี้ยค่ะก็โอเคเลื่อนไปแล้วก็กะว่าจะแบบเลื่อนไปแบบช่วงปลายปีเลยแต่เผอิญจังหวะดีพอดีที่แบบ
อืม
อ่ะทุกคนก็คือแบบเหมือนไปกันได้แล้วก็เลยเหมือนหาจังหวะไป ก็คือนั่ง รถกันไปเองอะไรเงี้ยค่ะขับรถไป
หรอ
แล้วใช
หลาย่ชั่วโมงเหมือนกันนะภูเก็ต
ก็คือเหมือนเป็นรถทริปเลยก็คือแต่ชิลมากนะคะซิเหมือนบอกว่าอ่ะเราก็อยู่กับคนที่บ้านในครอบครัวใช่ไหมแล้วก็แบบเหมือนได้นั่งไปด้วยกันกินนู่นกินนี่มันก็แบบเป็นแบบเหมือนสนุกไปอีกแบบเนาะแล้วก็เราก็ไม่ได้รีบก็ค่อยๆไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็แบบมีแค่ที่ต้องแบบรีบกลับมาแบบ
อืม
เหมือนรีทู แบบเรื่องใหม่นิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยแบบบินกลับมา
อืมไปกันหลายวันไปกันหลายวันไหมคะรวมเดินทางด้วย
ใช่ ไปกัน 4 วัน 3 คืนนะคะ
4 วัน 3 คืนนั่งรถไปนี่มันกี่ชั่วโมงแล้วอะเกือบวันแล้วไหมอะ
มาโอ้ไม่ถึงไม่ถึงค่ะสิไม่ถึงประมาณ อ่ะถ้าเราไปแบบชิลๆไม่รีบอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ขับแบบไม่เกิน120อยู่แล้วอะค่ะก็ประมาณแบบ11 ชั่วโมงกว่าๆนะ
โอ้โห
ใช่แล้วก็อาจจะมีแบบว่าแวะไดฟ์ทรูบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็เอาแบบกินกันบนรถมาทานกันบนรถอะไรเงี้ย
เออ อืมทริปนี้อดถามไม่ได้คือความแซ่บค่ะ
ใช่ค่ะ อืมจริงเหรอ
อืม ทูพีคคือแน่นยังไงยังไง เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
จริงๆก็ไปแบบชิวๆทุกอันที่ลงเนี่ยคือป๊าป๊าถ่ายนะ
อ๋อเหรอ
จริงคือแบบเออป๊าป๊าไม่ว่าแต่คนที่แบบว่าพี่คือแบบพี่ชายอ่ะก็คือแบบพอพี่ใส่มาเนี่ยอุ้ยใส่อะไรใส่อะไรไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยแต่ป๊าป๊าเขาก็แบบ
<chuckles>
ไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็แบบคอยถ่ายให้อะไรเงี้ยค่ะหรือบางทีไม่รู้ตัวก็แบบถ่ายให้น่ารักมากเลย
เออ
ก็คือเซ็กซี่สุดก็ประมาณเนี้ยค่ะซิส
เออเขาบอกว่ามันแน่นไปหมดเลยคือคนไม่ได้มองทูพีซเลยอะค่ะ
อ้าวมองเลย อ๋อ เดี๋ยว
<giggles>
ไม่พี่ก็แบบเหมือนแบบเล่นน้ำแล้วก็ไปแบบวิ่งเล่นชายหาดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม เตรียมไปหลายชุดไหมอะคะ
อืมใช่ ก็แบบ ก็มีเท่านั้นนะคะที่ลงไปเท่านั้นก็คือแบบแค่นั้นเลย
<chuckles> เออ
ก็คือเตรียมไปตามวันที่อยู่เลยอะไรเงี้ย
อืม
แต่เราก็ไม่ได้ ใส่แบบทั้งวันนะคะเหมือนบอกว่าเออใส่แล้วก็แบบเล่นนิดหน่อยแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็แบบเปลี่ยนเป็นแบบชุดอยู่บ้านอะไรเงี้ยเหมือนแบบพักผ่อนอะไรเงี้ย
เรียกว่าความแซ่บอันนี้คือยกให้คุณพ่อเลย
อืม ใช่ค่ะป๊าป๊าเป็นคนถ่ายทั้งภาพและวิดีโอ
เออเออ
<laughs> นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยอื
ป้าเขาจัดยังไงอ่ะจัดแสงจัดท่าให้ด้วยไหมคะ
ม ไม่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 จริงๆคือส่วนใหญ่คือ ไม่ได้ตั้งใจแบบว่าแบบเล่นอย่างนั้นนะคะแต่คือเหมือนจะเป็น feel แบบป๊าป๊าเขาแบบ snap ให้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็บวกกับว่าทางพีคเองเนี่ย
อืม
จะถ่ายให้ทางคุณพ่อคุณแม่ซะเยอะมากกว่านะ <laughs> เพราะว่าอย่างคุณแม่พี่ชอบถ่ายรูปใช่ไหมนึกออกไหมซีเราไปจากที่บ้านอย่างเงี้ยถ่ายแบบ
เออ
เกือบทุกมุมทุกจุดอะไรเงี้ย
เออ
ก็คือเราก็ตามไปแต่ละจุดคือไปถ่ายให้ป๊าป๊าคุณแม่มากกว่าคือเอาอย่างนี้พี่ถ่ายแบบ5 นาทีอย่างเงี้ยพี่ก็จะแบบถ่ายให้ป๊าป๊ากับคุณแม่เยอะเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
อืม ถ่ายชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยมาเป็นความอัดอั้นด้วยไหมครับเพราะแบบไม่ค่อยได้ไปไหนไม่ค่อยได้แบบช่วงนี้ด้วย
อ๋อ คือจริงๆคือได้ไปแบบทะเลก็คือแบบโชคดีมากคือมันก็เหมือนเปลี่ยนบรรยากาศนะมันก็ชิลมากแล้วก็บอกกับว่าได้ไปกับครอบครัวใช่ไหมคะแต่ว่าคือถ้าเกิดว่าไอความอัดอั้นเรื่องการใส่ทูพีอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เพราะว่าเวลาเราไปตรงนั้นอะอะลงน้ำสระเราก็ใส่มันก็ใส่แบบทูพีมันก็แบบปกติใช่ไหม
อืม อืม
หรือว่าแบบอะไปแบบเล่นน้ำทะเลไปเดินเล่นชายหาดแล้วก็ใส่แบบนี้มันก็แบบ อะไม่ได้น่าเกลียดอะไรเงี้ยก็มันก็แบบ
อืม
ชิลๆอะไรเงี้ยแล้วมันก็บวกกับแบบไม่มีคนเนาะมันก็เป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ไม่ได้เขินอะไรอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องแบบปกติ
สำหรับเราคิดว่าเซตนี้แซ่บไหมคะซิส
จริงเหรอพี่ว่าแบบเบานะเหมือนแบบว่า ก็คือเป็นปกติไลฟ์สไตล์ของเราที่เวลาเราไปทะเลแล้วก็จะแบบอ่ะแต่งแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม
อืมเป็นแบบปกติของพี่
พี่ พี่ชายห่วงแล้วพี่ต๊อดห่วงไหมคะ <laughs>
พี่ตอนไม่กดไลค์เลย
เหรอ เกิดอะไรขึ้นคะ
แล้วพี่ก็เลยแบบมีมาแซวแบบเนี่ยมีรูปหนึ่งที่เขากดไลค์เนี่ยฝืนกดใช่ไหม
เออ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 
เขาบอกเป้าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกจริงๆเขาบอกไม่ได้อยากกดนะ
เป้าเสียงสูงจังเลยนะคะ
ใช่อะไรแกล้ง
<laughs> คือเขาไม่ชอบ
น่าจะพอๆกับพี่ชาย
เขาไม่ชอบให้ใส่อะไรอย่างนี้เหรอคะ
เออ ก็คงน่าจะเป็น feel เหมือนพี่ชายพีคมั้งคะ
อืม
เหมือนแบบเหมือน feel อย่างที่พี่ชายแบบไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยก็คงอาจจะ เออน่าจะประมาณนั้น
อ่าใช้คำว่าห่วงได้ไหมคะ
อืมก็น่าจะห่วง
แต่แสดงว่าเราไม่ได้ส่งให้เขาสกรีนก่อนว่าลงได้ไม่ได้
อ๋อไม่ค่ะมาจริงๆอ่ะจะเอาฮูลาฮูปไปเล่นด้วยนะ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าครั้งเนี้ยลืม ไม่งั้นก็แบบเอาฮูลาฮูปไปเล่นแล้วอะเอาไปควงแล้วอ่ะ
ทำไมถึงเอาไปเล่นชายทะเลด้วยเหรอ
ลืมมาสิเดี๋ยวหาโอกาสไปใหม่เดือนหน้าเดี๋ยว
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวมีอีก
อ่า อ่ะค่ะเมื่อกี้
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ